สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกันค่ะ โอ้ย ลืมเอาหูฟังออก ค่อยได้ยินบ่น้อ เอาออกแล้วเรียบร้อย มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกัน มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินโละจิ้มค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาซื้อกุ้งมาค่ะ กุ้งค่ะ อันนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ โละจิ้ม แต่ก็ไม่ได้ใหญ่หลวงใหญ่หลายไปเลยหรอกค่ะ <laughs> อันนี้ประมาณ 1,000 กว่าบาทพ่อแม่พี่น้อง ไซส์นี้ ก็ใหญ่ๆ แน่ค่ะ ไซส์พิเศษอันนี้ มาค่ะ มา มาแซ่บนำกัน โอ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ เลยค่ะ อันนี้พาลวกแบบ ลวกไม่ได้เหิงค่ะ ลวกแบบหวานๆ พ่อแม่พี่น้อง หวานคักขนาดค่ะ ลวกแบบพอหวานๆ พ่อแม่พี่น้อง คันลวกเหิงหลายมันละแข็งค่ะ ซีฟู้ด โอ้ย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง กินแล้วค่ะ กินแล้วก่อนหน้านี้ <laughs> มาค่ะ มา แซ่บนัวนำกันค่ะ เต็มปากเต็มคำเว้าไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอะไรค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บคักค่ะ แซ่บแซ่บ <coughs> ฉุนพริกค่ะ แซ่บหวานเลยแหละ กุ้งตัวใหญ่ๆ ค่ะ คันกินโละกินแบบนี้น่ะ กุ้งตัวใหญ่น่ะแซ่บค่ะ เนี่ย กุ้งงามๆ หวานขนาดพ่อแม่พี่น้อง มีแต่เบิ่งถุงค่ะ จะกุ้งมาแต่ซิเลย <laughs> ลืม ลืม มาค่ะ มา มากินโละจิ้มนำกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แซ่บคักหลายๆ ค่ะ แซ่บอีหลี หวานหวาน กุ้งตัวใหญ่ๆ มันหวาน แซ่บ โละพอดีหวานๆ พ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมา มาแซ่บมานัวนำกัน แซ่บคักหลายๆ ค่ะ อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งเป็นตัวๆ ค่ะ มันก็เลยมีอันเส้นแบบนี้พร้อมค่ะ คือเฮาไม่ได้ผ่าหลัง ไม่ได้เอ็ดเผลอมันนะคะ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดค่ะ หวาน นี่ขนาดกุ้งแช่แข็งมาเลยค่ะ หวานแซ่บไปแล้ว โอ้ย พาลืมเสื้อผักชีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่เป็นเพื่อนแล้วเนาะค่ะ กินไปแล้ว แซ่บหลายๆ ค่ะ มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกันค่ะ กินแบบง่ายๆ สไตล์แม่ภาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง หวานคักหลายๆ ค่ะ โอ้ กินไปห้าโตแล้วพ่อแม่พี่น้อง แซ่บไปเลยค่ะ กุ้งหวานแซ่บ จะกุ้งมาแต่ซี่เลยค่ะ ตัวนี้ใหญ่ๆ เลย อันนี้โละแบบไม่ได้สุก หลงสุกหลายพ่อแม่พี่น้อง โละแบบหวานๆ ค่ะ คันโละสุกๆ นะ มันละแข็งพ่อแม่พี่น้อง อาหารทะเลคันโละสุกมันละแข็งค่ะ อันนี้โละแบบพอดีกิน โอ้ย หวานแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินแซ่บกินนัวนำกันพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆ สไตล์แม่ภา กินแบบบ้านๆ เฮานี่เลยค่ะ เยอะนะเลยเอ็ดเท่านั้น เยอะนะเลยกินเท่านั้นพ่อแม่พี่น้อง มา มา โตใหญ่เต็มปากเต็มคำ เว้าไม่ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บหลายๆ มา มา แซ่บคักแซ่บแน่ กินหัวมันพร้อมค่ะ หัวไม่ได้มันเลยพ่อแม่พี่น้อง กินเงื้อกุ้งพ่อแม่พี่น้อง กินเงื้อกุ้งนำกัน เต็มปากเว้าไม่ได้เลยค่ะ แซ่บหลาย มากินมือนำกันพ่อแม่พี่น้อง กินมือเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะ ที่แรกว่าละเอ็ดอันตำปูม้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็หามะม่วงไม่ได้เลย มะม่วงดิบนะคะ แต่ก็อาจจะตำเสื้อมะละกอเอา มะฮุ่งเอาค่ะ แซ่บ หวานคักค่ะ มันหวานเลยค่ะ จะกุ้งมาจากซิเลย มีแต่เบิ่งกล้อง Einfach machen.
Ja, je merci.
หวานแซ่บคือตัวเลยค่ะ Muss das sein? สำลักน้ำจิ้มบ่แม่พี่น้อง น้ำจิ้มไหลลงคอ มีคลื่นแทรกบ่พี่น้อง UFO มา <laughs> UFO gelandet. คลื่นรบกวนหลาย พ่อแม่พี่น้องมีอิสระ <laughs> แต่ไปเซาบ้านอยู่ผู้เดียวซะก่อนเด้อ จั่งได้เฮ็ดคลิปง่ายๆ เงียบๆ คลื่นแทรกคลื่นรบกวนหลายพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาเราไปเซาบ้านอยู่ต่างหาก <laughs> จั่งละได้ไม่ทุกคนรบกวนพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้มันเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เวลามือถือมันละฮ้องเลยค่ะ ระบบเซ็นเซอร์ โอเคพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ไปหลายนาทีแล้ว <laughs> ไปแบบเป็นเลยไปเปื่อย ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ที่มาแซ่บมานัวนำกัน ที่มาเยี่ยมมายามมาเฮยกำลังใจค่ะ เฮามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วจั่งได้มากินแซ่บกินนัวนำกันอีกค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ คือรบกวนหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยต้องฟ้าวไปค่ะ โอ้ พากินหลายขนาด เกือบหมดพ่อแม่พี่น้อง เหลือสี่โตหนึ่ง โอ้ แซ่บไปหลาย หวานหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ขอเว้าอีกจักหน่อย โตใหญ่แล้วก็คือแบบหวาน เบิ่งคือละมีสด แต่เนื้อหวานหลายพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ